ครับ สวัสดีครับ ก็ สำหรับเรื่อง Content Center การใช้แอปพลิเคชัน และก็การใช้โปรแกรมนะครับ อันดับแรกเราก็จะไป พิมพ์ไปที่ Google ก็ได้ ไปที่ ซี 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 OBEC ชุบเราจะเจอ OBEC Content Center นะครับ ก็คลิกเข้าไป สำหรับใช้งานบน คอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊ก พี ซี อ่าแล้วก็ไปที่ Windows สำหรับใครที่ใช้ Windows สำหรับใครที่ใช้ อ่า Mac หรือว่าของ Apple ก็ไปที่ iOS นะครับ iOS อ่าแต่ว่าของเราใช้ Windows เป็นส่วนใหญ่ เราก็ไปที่ Windows อ่า คลิกมา Windows ปุ๊บ มันจะขึ้นมาให้ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ก็ พอได้เราก็แยกไฟล์ แยกไฟล์ไม่ยากบางที สำหรับ หน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว มันก็จะสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย แต่ว่าส่วนมากมันจะเด้งออกนะครับ อันดับแรก ถ้าใช้ในมือถือ เราจะสามารถเข้าไปดูได้เลยโดยที่ไม่ต้องล็อกอิน แต่มันจะจำกัดข้อมูล แต่ ถ้าอยากได้ข้อมูล ทั้งหมดเราจะต้อง ล็อกอินเข้าเข้าไปก่อนนะครับ ก็ ไปที่เข้าสู่ระบบมุมด้านบนขวา จากนั้น มันจะเป็นชื่อผู้ใช้งานและก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับ แต่ เราสามารถ ถ้าเราไม่ได้สมัครเป็น ไม่ต้องไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก ผ่านเว็บของ OBEC โดยตรงนะครับ เราก็สามารถเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ หรือว่า ตัวของ Google เอง Account ของ Google ส่วนผมจะลองใช้ Facebook ดูนะครับ เราไปที่ Facebook เดี๋ยวจะล็อกอิน โอเค ผมเคยล็อกอินแล้วมันเลยขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะ ใส่อีเมล password นะครับ ของ Facebook นะครับของ Facebook ตอนแรกที่มันถาม แต่ถ้ามันเคยเข้าระบบแล้ว Facebook เราเคยอยู่ในระบบแล้ว มันจะสามารถขึ้นมาแบบนี้ แล้วมันจะเข้าสู่ระบบได้เลยอัตโนมัติ เราก็แค่โอเค นะครับอ่า จากนั้น สิ่งที่เราจะเจอใน ในของโปรแกรมนี้ในแอปพลิเคชันนี้นะครับ เราก็จะมีทั้งหนังสือ อ่าเราสามารถใช้ตัวกรองนะครับตัวกรองของ หนังสือ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่หนังสือนะครับเราสามารถ เราสามารถใช้ตัวกรอง ของ โปรแกรมนี้นะครับสามารถกรองได้หลายแบบอย่างเช่น อ่าเราต้องการ ชั้นอ่าระดับชั้นปีการศึกษาไหน นะครับ หรือว่าจะคัดกรองด้วยกลุ่มสาระ หรือด้วยระบบทศนิยมดิวอี้เหมือนในห้องสมุดครับแล้วก็หรือว่าค้นหาจาก สำนักพิมพ์ ซึ่ง เรา สามารถเลือกได้ หามากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่งนะครับแล้วก็ เลือกได้หลายคอลัมน์อย่างเช่นถ้าผมต้องการนะ ถ้าผมต้องการหนังสือ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วิชาภาษาต่างประเทศ นะครับอ่ะแค่นี้ก่อนอันนี้ก็ ไม่ต้องนะครับก็ ยืนยันไปโอเค โอเค นี่สิ่งที่เราจะเจอก็เขาจะ เป็นภาษาต่างประเทศระดับประถมศึกษาปีที่สี่นะครับก็มีถึง สามหน้าด้วยกัน อ่า โอเคครับนอกจากหนังสือนะครับก็ เราจะ เจอว่ามีหัวข้อของวิดีโอรูปภาพเสียงแอปพลิเคชัน อ่ามีทั้งข้อสอบและเทมเพลตอ่าวิดีโอเรามาดูที่วิดีโอ ใช่ตัวกรองยังจะเป็นตัวเดิมนะครับถ้าเราไม่ล้าง อ่า มันก็ยังเป็นนี่คือ อ่ายังเป็นภาษาอังกฤษอ่าป สี่ อยู่เราสามารถอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูอย่างเช่น ชึบ เราสามารถดูออนไลน์หรือว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่าตัวอย่างผมจะดูออนไลน์นะครับเพราะว่าถ้าดาวน์โหลด อ่าเดี๋ยวดูออนไลน์ กรุณาปิดหน้าจอวิดีโอเสียง โอเค อ๋อพอดีผมบันทึก หน้าจออยู่นะครับมันก็เลยไม่สามารถเล่นวิดีโอได้น่าจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์เขานะครับแต่ว่าเราสามารถ เข้าไปใช้ฟรีได้เลยนะครับตัวนี้ อ่าล้างตัวกรอง ลองไปที่ อ่าไม่ระบุชั้นอ่าเราไม่ระบุชั้นไปที่ การงานอ่าการงานอาชีพ ชึบ อืมอืมอืม ทำไมไม่ไปเนาะ อ๋อโอเค เป็นที่เน็ตช้าตัววิดีโอก็เล่นอยู่นะครับ เนี่ยก็จะขึ้นมาอย่างนี้ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวลองไปที่การงานอาชีพปุ๊บชึบชึบนะเปลี่ยนตัวกรองไปที่คณิตศาสตร์ชึบนะกราฟโอเคนะครับ มีต่อไปเราไปดูที่เสียงลองดูเสียงเดี๋ยวลองไปฟังของภาษาต่างประเทศอ่ามันก็จะมีทั้งสคริปต์ให้นะครับ แล้วก็มีทั้งฝั่งออนไลน์ หรือว่าจะดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ดูแอปพลิเคชันอ่า <coughs> ข้อสอบภาษาอังกฤษ มีสามารถทำออนไลน์ได้หรือว่าเป็นการทำข้อสอบออนไลน์นะครับ ส่วน template จะเป็นรูปแบบของอใบงาน เขาบอกเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างใบงาน ซึ่งเราจะสามารถเอาไปใช้งานต่อนะครับ เอาไปใช้งานต่อ เอาไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับส่วน Flash จะเป็นเกมนะครับ จะเป็นเกมเล่น สนุกสนุกเคลื่อนไหว สามารถเล่นได้บน พี ซี อ่าเล่นได้บนคอมนะครับอ่าทีนี้เราลองไม่ใช้ Facebook นะครับ เราลองใช้ตัวของ Google เป็นตัวล็อกอินดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกจากระบบดู ออกจากระบบยังไง ออกจากระบบ โอเค เราจะเข้าสู่ระบบด้วย Google ลองดูนะครับอ่าโอเคอ๋อโอเคอ่ะไม่ได้นะครับ <laughs> มันเป็นที่สงสัยเขาไม่ได้ชึบเกิดข้อผิดพลาดครับคุณกำลังดูอ่ะโอเค ถือว่าแอปพลิเคชันไม่เข้าไม่เข้าเงื่อนไขอะไรสักอย่างของเขานะครับ ก็เข้าไม่ได้ แต่ว่าถ้าใครจะสมัคร สมัคร สมาชิกนะครับ เดี๋ยวลองดูสมัครสมาชิกอ่า เราก็สามารถกรอกอีเมล password ของเรานะครับ ก็ใส่ข้อมูลของเรา พอเสร็จเรียบร้อยเราก็สมัครสมาชิกแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนที่ อบรมมาก็ เดี๋ยวคือเลขประจำตัวประชาชนผมใช้ไปแล้วก็เลยสมัครอ่าไม่สามารถสมัครให้ดูได้อีกนะครับ เพราะว่าเลขใช้ไปแล้วหนึ่งคน สมัครแบบนี้หนึ่งคนจะได้หนึ่ง ไอ ดี นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ Facebook ด้วยก็จะเป็นสอง ไอ ดี สาม ไอ ดี ได้นะครับ ส่วน Google ก็เขาบอกว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็สามารถสมัครตรงใน ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าอยากโหลดในมือถือก็พิมพ์ว่า ซี ซี Content Center หรือพิมพ์ว่า Content Center ก็ได้ครับ หรือว่า ซี ซี OBEC นะครับ เนี่ยแบบนี้ Content Center เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ล็อกอินด้วย ไอ ดี เดียวกันนะครับ ที่ใช้บน พี ซี แต่ว่าในโทรศัพท์ ก็เวลาจะเอาใบงานออกมาก็จะยุ่งยากนิดหนึ่ง ก็น่าจะเป็นการเข้าไปเช็คดูว่ามีเนื้อหาที่เราสนใจไหม พอเราอยากได้เราก็มาที่ พี ซี แล้วก็เปิดนะครับ อ่าแล้วก็นำไปใช้จะฉายขึ้นจอหรือว่า จะนำวิดีโอหรือคลิปเสียงมาฟัง หรือ จะดาวน์โหลดใบงานเพื่อพิมพ์ออกมา แล้วก็ ทำบนตัวของ พี ซี นะครับ จะสะดวกกว่า ครับ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับเรื่องของ Content Center ผมก็โอเคนะครับ ขอ สรุปเพียงแค่นี้ก็คือเราสามารถหา เนื้อหาที่เขาอัปโหลดไว้แล้วนะครับ เขาเขาบอกว่ามีทุกวิชามีทุกอย่างนะครับ แต่บางครั้งผมเข้าไปเช็คดู ก็ยังมี ก็ยังมีบางวิชาก็ ก็ก็อย่างเช่นใบงานนะครับ ใบงานก็อาจจะไม่ได้ครบทุกเรื่องนะครับ แต่มีทุกวิชาจริงๆครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ